ซินแสเข่งผ่าดวงเจ้าพ่อปากน้ำเอ๋ชนม์สวัสดิ์รอบอายุเข้าเคราะห์ตายจาก ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจเมื่อเอ๋ชนม์สวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้เสียชีวิตหมดสติจากภาวะฮิสโตรกภาวะอากาศร้อนจัดอีกทั้งได้ฉีดวัคซีนโควิดทำให้ภูมิต้านทานลดน้อยลง ต้องบอกว่าล่าสุดซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยนั้น ก็ได้ผ่าดวงเจ้าพ่อเมืองปากน้ำเอ๋ชนม์สวัสดิ์รอบอายุเข้าเคราะห์ตายจากเขานั้นก็ได้กล่าวว่า ถ้าวิเคราะห์รวมถึงทางด้านโหราศาสตร์เมื่อผูกดวงเกิดวันอังคารมีสิบเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อผูกดวงวิเคราะห์แล้วถึงรอบอายุที่อยู่ในช่วงของรอบอายุที่เข้าเคราะห์ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ปีและเป็นเคราะห์หนักซ้ำซ้อนในวันเดือนปีเกิดและยังไม่ผ่านพ้นรอบปีประทะที่ผ่านมาที่จะก่อให้เกิดการแตกแยกพลัดพรากและตายจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกำหนดจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมนี้ตลอดจนถึงการวิเคราะห์ถึงวันที่ทำให้มีเหตุของการสูญเสียคือวันพฤหัสที่ สามสิบ เดือนมีนาคมซึ่งถือว่าตกดาวจรเป็นศัตรูที่เป็นปฏิปักษ์ต่อดวงชะตาของคุณชนม์สวัสดิ์ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างจึงก่อให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้น